สบายดีพี่น้อง มาหาสาวโสดไปซอยเวียกอีกแล้วพี่น้องยังบ่จบบ่สิ้นพี่น้องเอ้ย ว้าวแล้วพากันหัวเมื่อคืนมาอีกแล้วเฮ้ยยายมังน่ะ
เป็นจั่งใดเฮ้ย
อีทนลงมาหอมกุ๊บเลิศเมื่อคืนนี่
อืม
มาหาซุมเฮาว้ายอีนอนน่ะอย่ามาหาเด้อปะเด้อว่าซั่นเขามาในนี่บ่ได้มานอนนำอีทอนได้ว่าซั่นยะ
เพิ่นย้านบ่
โอ้ยมันยะคือหยังนี่
โตก็ย้านผู้โต
ว้ายเฮาเห็นเต็ก
โตอย่าย้านแม่เฮ้ย
มันมันยะนี่ได้เลย
เป็นเอง
มันเป็นในจิตใจนี่สั่นบับบับเขาโลดเขาว่าอือยะ
อันย้านน่ะ
เขาเลยอีทอนไข่ใส่เขาเพื่อนน้อยเชิญเต็งสิเข้าไป
เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยย้านแม่เจ้าของ
อือ เอาบ่ยะนี่ได้มันเป็นตะยะที่หน้าตาเราเผากันมาเนาะมันเลยบ่แม่นหน้าแม่ตัวเองอะเด็ก
อืม
มันเป็นไปลายใหม่นะมันระยะที่บาทนี่
อันแนวคิดน่ะจิตน่ะ
แนวคิดนะอือ
โอ้ย
มันบ่แม่นเท่าหน้าอีแม่
แต่แม่นสะอาด
มันยะอีทอนกับอีดำบ่บ่มียะทุนพวกนี้
โอ้
อือ
ยะไผแน่ย้านจ้ะ
เฮาอีหาอีแคท
อีหลีติ
อือ
โอ้ย
เขาอีนี่แฮงบ่ติงซุมนั้น
เฮ้ยเอ็งพัดบ่ได้ย้านได้
ยะเฮาน่ะยะไม่ใหญ่แต่มันยะ
เอ็งฮู้ว่าหน้าเราเปลี่ยนนี่เฮาบ่ได้ย้าน
ยะไม่ใหญ่แต่มันยะมันมีหมองยะเฮาน่ะ
เฮ้ยพ่อเฒ่านั่นเด้พ่อเฒ่าเลิงนั่นเด้
อืม
พ่อใหญ่มั่งนะพี่น้อง แห่งกาเนาะเราจ่อยเนาะ เผาเราเผาลูกทึ่นๆเอ็งย่างเมื่อหน้าเด้ผ่านกองพรเด้ไผ่แดงหุ่นๆอยู่จนมืดเฮ้ย
อืม เชิญนะติง
มืดพะยางเมื่อนอนหน้าย่างผ่านพ่อเฒ่า เจ้าอย่ามาหลอกข่อยได้ข่อยแล่นได้เว้าผู้เดียว
อืม
เองน่ะกลายไปถูกมือถูกมือเฮ้ยเอ้ยเองจนย่านกับแบบเฮาอดเฮาตั้งสติอันเด้เฮาแบบ
ตั้งบ่ได้เฮาตั้งบ่ได้จักดิเฮาน่ะผมอยากน่ะ
เฮาแบบนิ่งๆน่ะ โอ้ย
น้องนุ่งใส่ให้เขาไปเอาในของในเฮือนในหม่องเฮือนและน้อยหม่องเรานอนน่ะเชิญเฮาสิเข้าไป
โตน่ะ
ว้าย
ฟังดูพี่น้องสร้างเป็น
อืม อืมยากไม่ใหญ่
ปลาดำคือกันเลย
ผมยาน
ปลาดำน่ะบ่ได้ขึ้นถึงเฮือนใด
ยานมันบ่ยานทันมาเฮ้ยคำว่ายานแล้วมันสั่นเข้าทบๆลงมันบ่มีที่อดนี่มันยานมันยานมันช็อกกันดิ
โตน่ะ
เฮาเป็นคนประสาท
เออแบบ
มาจวดเฮาเบิ่งเห็นต่อหน้านี่เฮาบ่อยากช็อกโลด
อีหลีติ
เฮาคนประสาทอืม
แบบหยกๆๆหัวใจดิ้นเขาโลด
หัวใจมันเป็นหัวใจเฮา
อืม
หัวใจสั่นบับๆเขาโลดคำว่ายานเลย
อันคันบัดหน้าตาแม่เปลี่ยนอะไรแบบว่าย้านนั่นเว้ยอันจิตนั่น
มันมันบ่คือแม่เฮาเด้
อันจิตโตน่ะเนาะ
จิตเฮาน่ะยะอืม
ปลาดำกันน่ะบ่ได้กล้าขึ้นเฮือนได้แม่เสียน่ะ
โอ้ย
เอ็งนี่ขึ้นเชยเมิดเอ็งก็ขึ้น
<coughs> เชิญ
เอ็งก็ขึ้นอยู่โอ้ยบ่อนแม่นอน บ่อนแม่ไหว้พระบ่อนแม่หยังขึ้นอยู่ขึ้นน้อยหนึ่งแล้วบ่อิหยังกับแม่ตัวเอง รถเช่าเฮ้ย
เอามาคิดได้นะใครเลยบ่
ห่วย ขึ้นนั่นน่ะแหละ
มันบ่ได้เฮาน่ะแม่กับผีเลยนะเฮา
<laughs> โอ้ยตายหลอนมือ
เฮาว่าแน่นะเฮา
เออช่างไป
คันแม่เป็นโตเป็นตนเนี่ยเพราะว่าแม่เป็นผีนี่แหล้วมันบ่เอาเฮาน่ะย้านเฮาคนย้าน้ผี
เออโอ ย โอ้ย
อืม บ่ก็เฮาสิย้านเฮาเคยเห็นเป็นโตตะกี้จิตเฮากับผีน่ะคือจะเห็นแล้วเห็นโลด
ตัวละย้าน
ย้านบัดนี้
อันตอนนั้นนะเฮ้ยตัวเหล่าดูอันวางพ่อเฒ่าดอนสิเสียน่ะ
อ้าวบ่ประชาชนสิเสียเฮา
โตเห็นพ่อเฒ่าดอน
อายุสิบสองปี
เนาะเฮ้ย
แม่ใหญ่แม่เฮานี่
โตเล่าให้เองฟังน่ะแม่น
ใส่ให้ออกไปใหญ่งัวอยู่ภายนอกหาง ใหญ่งัวคือใหญ่กล้วยเลย
แม่นฟังเด้อพี่น้องเพิ่นเห็นผี
เออจิตเฮามันอันเดียวกันกับผีตะกี้จนเฮาไปตัดสามวัดผู้ใดจะได้เศร้า
กลางเว้นเนาะเฮ้ย อีหลีติเฮ้ย
เออ เฮาคิดว่าออกไปนี่สิบ่เห็นผีบ่เฮาคิดในใจเฮา
โตขึ้นน่ะ
คิดในใจนี่แล่นออกไปน่ะ บัดแล่นออกไปเพราะว่ามันมีน้ำสางน้อยในหน้าไอ้เตียงกันเด้
แม่นในกอไผ่นั่น
หน้าแล้ว อือแล่นออกไป
เอออันแน่นั่นน่ะบ่เฮ้ยแน่ก็ค้ามน่ะบ่น้ำสางที่เฮาไปตักตะกี้น่ะ
อือ เออ เออสิเห็นผีบ่เฮาว่ะ
โอ้
เรียกเบิ่งผัดไผไปมาแบกไม้ไปบ้านเฮาว่ะก็มีอะฮะเพราะว่า เออ เมียแล้วนะคนหน้าขาวๆขาวๆไผกะตาเล่
โอ้ โอ้อัน
เราน่ะแบกแบกก่อนเมียเราเลยคัดตามผ้าเฮาเฮ็ดคักมันยังเฮ้ย
โอ
หาเฮาสิแล่นไปคุ้งเราแล่นบ่ฮอดได้คือมีแนวดึงไว้นี่
้ โอ
เฮาฮ้อง้บ่เฒ่าบ่เฒ่ายังฮ้องบ่ออก
โอ
เฮาสิถามว่าพ่อ้เฒ่าไปไสยังฮ้องบ่ออก เราก็บ่เลี้ยวมาเบิ่งเฮาอีกพ่อเฒ่าดอนน่ะเลี้ยวเบิ่งแต่เมียเราเรางวกไปแนวนี้เฮาจังเห็นหน้าเมียเรา
บัดบัดอยู่ต่อมาเราก็ตายนะเฮ้ย
ค่ำมาสามโมงเราก็เบิดเฮาเห็นเลย
แม่นแม่นโตมาเล่าตะคุยตะง่ายนะว่า
อืม ลูกเต้าเขามาถามเฮาดิ
ว่าเห็นแบกไม้น่ะ
อืมแบกไม้เฮาก็แล่นน้ำก้นแล้วเฮาจะมีหมู่ของเด็กน้อยยันผียันแต่ได้มากกูยันผีน่ะ
แม่น ของสิออกไปย้ายงัว
อืม แล่นลงไปเลยเห็นแต่ว่าเฮ้ยในภายนองหางมันมีหอมลงในนี่ทางลง
ก็เห็นนั่นแหละ
ลงไปเลย เน่ ไม่เราคือบุคาเนาะว้าเฮ้ยใจกูนั่น
โอ้
ไม่ไปบ้านแล้วบางยาวน่ะเป็นยังจังบุคาห้องกูคิดนั่นก็กูสิว่าผีนั่น
เนาะของห้องห้องมันเลิกได้ตัวน่ะทางขวมเด้ย
ห้องมันเลิก ห้องมันเลิกมันผัดหอม
แม่น
ธรรมดามันก็ต้องมีงัดมีเงียดแต่ว่าไม่
แม่นนั่นแหละ
ไม่ยาวๆนี่ เราลงมาเนี่ยนี่คือไม่เราคือบุค่าหวยค่าห้อง คันว่าคนนี่ไม่มันต้องฆ่าเราก็ต้องห้องว่าอีร้อยมาซอยกูเนี่ยกับเมียเราอ่ะ
แม่น
อันนี้เราบริห้องอะไรยังผีเราได้เฮ้ยกูน่ะใจกูน่ะก็แล่นโลดอืม
อืม <laughs>
แล่นมาจนหอดเทือนแล่นมาแต่ภายนองห่างไกลๆนะ
แล้วโตมาเล่าตะคุยตะงัดโตเล่าสู่เองฟังนั่นเด้
อืม แม่แม่แม่หมอ
อืม
เฮาเห็นพ่อเฒ่าโดนจักเราไปกับไผ
อืม
ห้องซ้ำ
ของเฮาปัดบ่เคยเห็นเมียเล่าเนาะเฮ้ย
เออเราบ่เห็นอือ
แม่น
เฮ้ยอย่าว่าในนั้นลูกแม่ใหญ่ละวะแม่ใหญ่เม่งนี่แหละว่า เราสิไปได้ในไหนเราสู้ซ้อมใจอยู่แม่ใหญ่ละวะเออ
แม่น
เฮ้ยบ่ไปได้ในไหนอีแม่
พ่อเฒ่าดอนพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าดอนโซ่ตอนน่ะ
เราแบกไม้ ไปบ้านกับคัดดำพระกระจักผู้ใดไพ่กระตาเล่หนาเมียหนาขาวๆบ่ได้ว่าเมียเราดอกคนหนาขาวๆเตี้ยๆว่ะ
แม่น แม่น
อืมสร้างเว้าลายว่ะแล้วแล้วสามโมงเราก็เบิด
เจอตัวเจอตัวย้านผีเลยนะ
อืมยานพี่อ้าวเห็นอยู่แถวกลางบ้านก็มีแต่เฮานี่เห็นเป็นโตบ่เห็นที่ตะกี้นั่นน่ะมาเอาเขาแถวแถวเมืองน่ะ
เออ
เฮาก็เห็นเป็นโต
อันอันมาแต่เบื้องหนังเนาะเฮ้ย้
โอ ยเฮาไปเบิ่งนางกับอีหลังตะกี้อีหลังมาส่งเฮา
โอ้มานำกันกับเองนี่แหละมานำกันแล้ว
บ่โตบ่ได้ไปนำเฮา
บ่ได้ไปได้เนาะมื้อน่ะเนาะ
เฮาไปผู้เดียวซุเฮาชวนไผๆก็บ่ไป
แม่นแม่นแต่โตมาผู้เดียว
เท่าหลังมาส่งหลังลุงสมดีน่ะ
ส่งฮอด
มาฮอดปากประตูแม่เฒ่าโยด
ฮอดปากกระตูฮอดกกจำปา
เออเฮาก็จะป่า
ในแจหัวสาวแพงน่ะพี่น้องในกกลำไยน่ะ
แล้วคนแล้วก็ใส่ ผู้ชายน่ะใส่เสื้อกะลมใส่น่ะเฮาละว่าพอเฒ่านอน
แม่น
เฮาเห็นเฮามีแต่เห็นเป็นโตจังว่าเฮาย้านผีน่ะ
แม่น
หากคันเฮาบ่ไปตัดน่ะยาพอท่วงเฮาน่ะเห็นตลอดจนเฒ่าตายแล้ว
โอ
และ
้
ข้าเพิ่นว่าผู้บ่หวังดีเด้เฮ็ดใส่เจ้าข้าเจ้าโทษทั้งอันยืนก็ตายทั้งยืนได้
โอ้ เขาเจ้าว่า
และและยาพอนี่แนะนำให้เฮาไปตัด
ก็เลยไปตัด โอ้
ตัดสามวัดเฮาจังบ่ได้เห็น
อืม
ตะกี้คันเฮาคิดนี่เฮาเห็นอยู่เที่ยงหน้าเนี่ยเขามาเอาเฮาน่ะ เฮาบ่ได้นอนเขามากล่อมแม่ใหญ่นอนเบิดกับพ่อใหญ่ เขามาชวนเฮาไปพีภาษาไปเต้นรำวงไปม่วนนำกัน
ว่าซั่น
มาดึงเอาเฮาไปเป็นตัวนี่ได
โอ
ดึงเอาเฮาไป
้
สองคนไปเลย
ตัวไปอยู่ซะ
บ่ฮอดหยานเฮาแต่ว่าน้ำหรือแมวมากอเฮาไว้
โอ้
เฮาเห็นเฮาเห็นเป็นโตโลดเฮาเห็นผีน่ะ
โอ้
เฮาถือผ้าอีอีนี่คืออีเอิญถือผ้าอีเอิญนี่น่ะเฮาบ่สำบายแล้วเขาบ่ให้เฮาไปดำนานำเด้
อืม
เฮาขึ้นมาเที่ยงไปทนอนเฮาลงไปเลย เฮาว่าพ่อใหญ่เด็กนอนคาขึ้นหางสูบยาอยู่ตวดตวดอยู่
โอ้
เขาไปดำนาผักหวย มาแล้วเฮาลงไปเลย มันฮอดเฮาสิฮอดเที่ยงคักๆแล้วเฮาหลับตาลงเลี้ยวไปเลยบ่เห็นบาด
บ่เห็นซ้ำ
เออนอนคาขึ้นหาง เฮาเลยไปหาเที่ยวเที่ยงหาแล้วบ่เห็นเฮาเลยขวบเมื่อหน้าเมื่อถามอีพ่อจะมาบ่ถามพ่อใหญ่เด็ด
อืม อืมอืมอืม
จะขวบมาบ่พอจะมานอนคาขึ้นหางเป็นบ้าว่าเราว่ากูดำนากูบ่สิขวบเมื่อบ่ได้
อื
คันเห็นหยังน่ะเห็นเป็นโตเฮาน่ะ
ม โอ้
เฮาจังไปตัดน่ะ
เออ
เฮาจังย้านผีนั้น
โตจังย้านผีนั่นโอ
อืมเขาจะเฮาบ่ย้านดอก
้ สาเหตุมันเป็นจังซี่เด้พี่น้องเอ้ยที่เพิ่นย้านน่ะ
อืมสาเหตุมันเป็นอย่างซี่ เห็นไผก็เห็นเป็นโต
โอ้ที่ตวนเจตวนย้านน่ะเป็นจังซี่
พ่อใหญ่ทะน่ะ เฮาก็ยังเห็นระเบกจกเมื่อนาเฮาเล่าสู่ตัวพังอะดิ
โตบ่เคยเห็นน่ะ
เฮาเห็นคำมาแล้วก็เราก็เบิดหั่นดิ
เออ
เฮาเห็นพ่อใหญ่พี่อ้ายเจ้าสิไปใช้แบกจกแล้วก็บ่เว้านำเฮา
อืมอืม
ระแบกจกเมื่อนาน่ะเฮาก็เล่าสู่ตัวพังอะดิ
อืมอืม อืมอืม
แต่ว่าคันเฮาคิดแล้วเฮาเห็นตะกี้น่ะ
อืม
เขาเลยว่าผู้เขาบ่หวังดีเด้เขาเฮ็ดใส่เจ้า
แม่นแม่นอยู่แม่นอยู่เฮาก็จำได้อยู่ว่ามีคนเห็นอีพ่อตอน
อืม อืมเฮานี่เห็น
เรานอนป่วยอย่างโตบ่เฮ้ยว่าแบกยกออกมาหน้าหั่นใด
เออ แบกจกออกมาหน้าเออ
โตก็ถามพี่อ้ายก็บ่ตอบ
พี่อ้ายพี่อ้ายเราก็บ่ตอบบ่ตอบจักคนเด้อพวกไปนี่
โอ้ โอ
แล้วเขาบ่เลี้ยวหลังอีกเขาบ่เลี้ยวมาเบิ่งเฮาอีก
้ อืม
จังว่าเขายาพอแล้วแนะนำให้ไปตัดพี่น้องไปตัดสามวัดตัดใส่กระทงเฮ็ดกระทงไปตัดคักแน่ได้
อื ม
ไปตัดสามวัดมาแล้วหญ้าเสียบัดนี้หญ้าพันธุ์นี่เสีย
โอ้
มาน่ะเฮา คือมันสิกัดกินนี่แหละสิฮอดมื้อแจกนะเฮาเลยนั่งสมาธิสมาธิตั้งนะโมคันสิเห็นคือเก่าก็ให้เห็นบ่เห็นเลยตัดแล้วเลย
บ่เห็น
มานี่มันช่องปีกขางนี่ หากบ่เห็น
อื
ตัดแล้วแล้วบ่เห็นกันคือตะกี้เฮาเห็นโลดกันคือตะกี้
ม อื ม
มาเห่าสองปีข้างเลยก็เข้าไปเล่นโลกไก่โลกเป็ดแตกอึ้นอึ้นหาหนังซ้ำสีตั้งน้ำมูกก็บ่เห็น
อืม
แบบเฮาตัดกันเลยเด้กับผี
แต่กี้น่ะเห็นเอาเห็นเอา
ตัดกับผีแล้วมันเลยบ่เห็น
อันโตอันเราให้เองฟังออกมาแต่เบิ่งแต่โทรทัศน์หั้นนะบ่แล้วโฮ้ยบ่แล้วบ่เฮิงก็
เอ อ มาอ้อมอ้อมเอาอะไรอ้อมเฮือนนะ
ชี ก็ ชีเมืองตายหั้นเด้โฮ้ย
อ้อมเฮือนนะจังได้ไปพวกที่เมืองน่ะ
แม่น
มาเวียนให้สามหอบผู้ผู้ชายคนละ
ย่างอ้อมตัวเว้าน่ะเนาะ
น้ำเจาะเออเฮาเล่าสุขพังอยู่เด้
แม่นแม่นแม่น
ก็ตายสำตายหาเด้
แม่น
แต่ว่าเฮาย้านผีเฮาน่ะคันเฮาบ่เห็นเฮาบ่ย้านผีดอก
คือเราพื้นจะว่าย้านผี
ผีก็คือคนนี่แหละหากผู้หวังดีผู้บ่หวังดีเนาะคือผู้บ่หวังดีไปเฮ็ดให้เฮาเด้ซะ
คือผู้ผู้ผู้ถือผู้วิญญาณหายนะเว้ย
เออเฮ็ดใส่เฮาก็สิบ่ตายทั้งเป็นบ่
แม่น
ก็เลยเพิ่นแนะนำให้ไปตัด
เรื่องมันเป็นอันนี้เพิ่นย้านผีนะเฮ้ยตัวสิไปแผ่ทางใดบัดนี้
อืม ไปตูนเลยก็เบิดบัดนี้
มื้ออื่นน่ะเฮาก็ต้มมื้อฮื้อบ่ตั้ง
อืม
มื้อฮื้อตั้งมื้ออื่นเฮาก็ต้ม
อืม
อืมโอเคพี่น้อง
อืม
ป้าฟังตวนจนเพลินป้าเมาก็จนหูตั้ง
สาเหตุเนี่ยนั่นแหละจังย้านผี อืม ถ้าสักก็บ่ย้านผีดอกพี่น้อง
เอ็งก็สนใจอยู่ตัวย้านพี่ซังย้านพะย้านแม่ตัวเองว่ะ
อืม ให้ให้ย้านเนี่ยนั่นแหละ
อืม
หากหากบ่เห็นดอกคันแม่นให้เห็นก็บ่เห็นคือกูมื้อนี้ตัดแล้วแล้ว
เนาะ อืม
หักย้านเล่าหลอกหั่นติ
เธอน่ะย้าน <laughs> เอาพี่น้องคลิปนี้ฟังยาวๆแล้วฟังตวนอีเหล่าโอ้ยจนเพลินจนหูตั้งหูกลางพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสีบายดี
สบายด